ข้อยหาฟิลเตอร์ หาฟิลเตอร์อยู่พี่น้อง แดดส่อง แดดส่อง แดดมันส่องเป็นเงาพี่น้อง หามุม
มาม่าต้มยำ
มื้อนี้เบิดมื้อกินแต่เส้น ขนมจีนกับเส้น มาม่ากับเส้นพี่น้อง แดดมันส่อง ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาช่องเต็งตองชาแนลนะจ๊ะ น้ำนี่ไม่เย็นไหมแม่ ขวดนึงเลย
ของ
ฝาก Thank you. นี่ไก่
ปวดฉี่
เมื่อวานม่วงพี่น้องก็ใจคอบ่ดีแฮง ลูกหลานเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่บัดนี้ โอ้ ตึกถล่มมา ข้อยเห็นข้อยตกใจ เข้าบ่ลงบัดนี้ เริ่ม แต่อีกหลานผู้หนึ่งติดต่อบ่ได้อยู่จ้ะ หลานสาวอีกคนยังติดต่อไม่ได้ตอนนี้ แต่หลานสาวที่เฮ็ดตึกไอ้เครนถล่มน่ะ ที่ลงดังๆ ไม่ดังกันน่ะ อยู่ตึกตรงข้ามกัน อยู่คนเดียวกัน แต่ว่าเขาก็เฮ็ดหน่วยงานเดียวกันนะพี่น้อง คิดดูแล่นตั้งแต่มาตั้งแต่ชั้น ตึกที่มันถล่ม 73 บ่อีกตึกถล่มอีก เท่าใดจักชั้น 70 จักชั้นเนาะมันว่า แล่นลงมาบ่รู้จักเหนื่อยเลย เพราะความย้าน แต่เมียยังมีสติแล่นไปเอาเป๋าตัง เป๋าตังวางอยู่โต๊ะทำงานว่าซั่น แต่ผัวลากลงมา ปากแขนให้แล่นออกมา สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า เดี๋ยวเป็นเงาแสงสะท้อนแบบมันบ่ค่อยอ่านเห็นปานใด สวัสดีจ้า เดิมหนึ่งขอบคุณนะคะ สวัสดี 15 ท่านนะจ๊ะ พูดคุยเรื่องไอ้แผ่นดินไหวพี่น้อง เพราะว่าตึกที่หลานเฮ็ดอยู่มันถล่มเนาะ ข้อยละโอ้ใจคอบ่ดีแม่นมื้อนี้แหม โทรไปกว่าจะติดต่อได้ กินมาม่าจ้า ต้มมาม่า กินต้มมาม่ากันจ้า บอย น่าสงสารมากเลยเนาะ ถล่มลงมาแบบ โอ้ ไม่ได้แบบ แล้วติดอยู่ข้างบนน่ะ เหล็กทับอยู่อ่ะ ขอบคุณ 21 ท่านนะจ๊ะ แต่ตอนเนี้ยหลานสาวหนึ่งคนยังติดต่อไม่ได้ น้องตอง โอ้โห น้องตอง เปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่แล้วเหรอ กินต้มมาม่ากันจ้ะ ต่อด้วยผลไม้ สดๆ เลยนะเนี่ย ใบยังสดๆ อยู่เลยเนี่ย เขาให้มา ขอบคุณนะคะ ทุกไลค์ ตอนนี้พยายามติดต่อหลานสาวอยู่ตอนนี้ก็คือพยายามหลายๆ ทางเนาะ ช่วยๆ กัน ใครที่มีเบอร์ แต่นี่มีแต่เมสเสจเนาะ มีแต่เมสเสจ บอย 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 <laughs> แต่ชื่อไม่รู้ว่าคนเดียวกันไหมเนาะ ตอนนี้เราติดต่อได้แต่เมสเสจอย่างเดียว แต่ไม่มีเบอร์โทรเขา เราติดต่อกันไม่ได้เลย โทรไปใครโทรไปก็ไม่มีใครรับ พยายามติดต่ออยู่ก็ภาวนาขอให้อย่าเป็นอะไรเนาะภาวนาอยู่ ติด ไม่น่าเชื่อเนาะแผ่นดินไหวแรงมากเลยเนาะกรุงเทพ สะเทือนมาถึงชลบุรีเลยอะ นั่งอยู่นึกว่าตัวเอง เวียนหัวหรือว่าอะไรนั่งอยู่นะมันหมุนหมุน มันไม่ได้หมุนหัวแล้วนะมันหมุนตามตัวเรามันขยโยกไปขยโยกมาเนาะ ขึ้น จึงว่าเอ๊ะมันเป็นไรว่าเราเป็นลมจะเป็นลมหรือเปล่าเลยคว้ายาดมมาดมก็ไม่ใช่นะบอกมาอีกพอจะรู้โน่นบ่ายโมงป่าเขาบอกแผ่นดินไหว สะเทือน นั่งนี่รู้สึกเลยอะ ตอนนี้รอลุ้นออโต้ช็อคอยู่ กลัว กลัวสึนามิด้วยแล้วพรุ่งนี้ลุ้นพายุอีกโอ้ย ประเทศไทย ไหนจะพายุ แผ่นดินไหวก็ต้องกลัวสึนามิอีกป่ะเนี่ย สบายดี ไหมครับสบายดีไหมครับสบายดีจ้า เอ๊ะ เราต้องคุ้นกันแน่เลยเนาะ บอยบอย ใช่บอยดีเซลไหมเนี่ย ชื่อบอยหลายคน ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ให้เด้อ ต้มมาม่ากินแล้วก็นั่งคุย ก็เลยมาคุยเรื่อง แผ่นดินไหวด้วยเนาะ พอไปบ้านหลังไหนก็ พูดเรื่องแผ่นดินไหวกันที่กรุงเทพ สะเทือนเลยแผ่นดินไหวที่พม่าจ้ะ แต่มันมาถึงเราแต่เราก็มีส่วนผลกระทบด้วย ไปกินมาม่าร้อน สวัสดีครับ คุณอายุเท่าไหร่ครับ อายุ 5 2 ตัวจ้ะ ขอบคุณนะคะที่กดไลค์ให้ขอบคุณหลายจ้า หลักห้าแล้วจ้ะ หลักห้ามาถึงครึ่งแล้ว สู้ๆนะ ดีจ้า อันชาแนลสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คอแห้ง คอแห้ง พี่อย่าลืมดื่มน้ำ <laughs> หนูยังดูดีนะครับ ไม่ได้ทำงานหนักก็เลยอีก มาคุยเรื่องแผ่นดินไหวจ้ะ คุยเรื่องแผ่นดินไหวแล้วก็ติดต่อกับหลานทุกคนได้แล้ว แต่อีกหลานคนหนึ่งยังติดต่อไม่ได้เลยตอนนี้ ตั้งใจคอไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขอบคุณนะคะที่กดไลค์ให้ขอบคุณหลายๆจ้า บายนะครับ ขอบคุณค่ะ ติดตามแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ อังเปาผมต้องไปนับก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาพูดคุยกันนะจ๊ะ ดีเนาะบ้านใครที่แบบว่าแผ่นดินไม่ไหวเนาะ แต่ถ้าตึกสูงๆอ่ะเขาก็จะมีส่วน รู้ แต่เราอยู่ นั่งอยู่เงี้ยพื้นมันไหลอย่างนี้เราคนนึกว่าตัวเองเป็นลม <laughs> นึกตัวเองบ้านหมุนเนาะนึกว่าเป็นบ้านหมุนคว้าหายาดมโอ้ย รอบแรกน่ะ รอบแรกจะหมุนอย่างนี้เลย ปึ๊บ ก็มองอยู่ว่าทำไมที่นอนมันขยับขยับขยับ พอรอบสองไม่เท่าไหร่ ยังไม่รู้ตัวนะว่าแผ่นดินไหว มารู้ตัวตอนที่ว่าเขาโทรมาบอกว่าตึกที่หลานทำงาน ก่อสร้างถล่มบอกเนี่ยแผ่นดินไหวว่าสันโอ้โห ตอนนั้นล่ะตื่นกันเลยบ่าเนี่ย โทรหาคนนู้นคนนี้ แต่ตอนนี้หลานสาวอีกคนนึงยังโทรติดต่อไม่ได้เลยจ้ะกำลังรอลุ้นอยู่ โทรไม่เสร็จไม่ติดเลย แล้วก็พยายามหาเบอร์อยู่ตอนนี้ เหนื่อยหมดแรงเติมพลังสักหน่อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์ให้เด้อ อ่านแน่บ่ค่อยเห็นเด้อจ้ะพี่น้อง ไอ้อยู่ อั่งเปา ก็ ชื่ออะไรเนาะ เป็นกำลังใจให้คนไทย พัดผ่านแผ่นดินไหวจ้า เป็นกำลังใจให้คนที่เนาะ คนที่สูญหายอีก แล้วคนที่ติดอยู่ในนั้น โอ้ เห็นภาพเนาะ ทุกคนก็ถ่ายมาแบบ โอ้ แล้วเราก็ใจคอไม่ดี ติดต่อกับหลานไม่ได้ เราก็ใจคอไม่ดีนะ เห็นภาพแต่ละคน ก็เป็นกำลังใจให้เนาะ เดี๋ยวก็ผ่านไป ก็ผ่านพ้นไป แต่ก็เจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็คงทำงานหนักอยู่เนาะ เจ้าหน้าที่มูลนิธิแล้วก็เจ้าหน้าที่ ก็ทำงานหนักอะตอนเนี้ย เข้าใจเลยแหละ แล้วก็โรงพยาบาลก็ โอ้ ก็ยังอพยพลงมาเนาะ จากโรงพยาบาล จากวิภารามนี่ก็อพยพลงมาเหมือนกัน เข้าแผ่นดินไหวเข้าทีแล้วก็เขาแจ้งมาในระลอกที่อัลเตอร์ช็อค เขาก็แจ้งมาเราก็ไม่ตระหนกเนาะ เราก็ต้องเฝ้าระวังไว้ ไปทำบุญวัดตะโก อ๋อ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ก็ให้ทุกคนรอดปลอดภัยเนาะ พระคุ้มครอง แต่ก็เห็นภาพแต่ละภาพที่ทุกคนออกมาเนาะ ทั้งมูลนิธิทั้งที่เขาถ่ายกัน เห็นแล้วก็ เฮ้อ ภาพมันติดตาเนาะ มันถล่มมาแบบน่ากลัว แล้วนึกถึงสภาพถ้าเราแบบ การแล้วกอดกิ่งไม้ไป กิ่งไม้มันหัก มันถล่มมา เราใจหายแค่ไหนเนาะ คิดดูตึก 73 ชั้นน่ะ มันถล่มลงมา มันต้องใช้เวลา สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่กดไลค์ให้ ขอบคุณหลายๆ จ้า อำเอาซัมชาแนล เอาบุญมาฝาก ไปทำบุญวัดตะโก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์ให้นะคะ มานั่งพูดคุยแล้วกินมาม่าไปด้วย แต่ก็ใจอันนี้อยู่ ก็รอโทรศัพท์ พูดคุยกับ ติดต่อกันอยู่ หาเบอร์โทร โทรเมสเสจโทรติดแต่ไม่มีใครรับเลยพี่น้อง โทรติดแต่ไม่มีคนรับ มันก็เลยใจคอกันบ่ดีกันน่ะนะ ว่าเป็นหยังก็คือบ่รับโทรศัพท์ ต้องรอตอนเย็นๆ อีก หรือว่าเข้าบ้าน หรือว่าลืมโทรศัพท์ไว้ที่บ้านหรือยังไง เราก็คิดไปทางแนวดีเนาะ แต่ตอนนี้ติดต่อพี่ชายอยู่ หาเบอร์ ใช้เบอร์ แต่เบอร์โทร โทรเบอร์ ไม่โทรเมสเสจ แต่ติดต่อพี่ชายอยู่ตอนเนี้ย ขอบคุณนะคะที่กดไลค์ให้เลิฟแปด ขอบคุณค่ะ โอ้ บ่าวพยัคฆ์ชาแนล สวัสดีจ้า สวัสดีครับ ตอนแลง โอ้ย บ้านเฮาแหม กรุงเทพฯแหม แผ่นดินไหว ทางพุ้นไหวบ่ ทางพุ้นสิงคโปร์ไหวบ่ เป็นจั่งใด สิงคโปร์แผ่นดินไหวบ่ กรุงเทพฯไหวคักไหวแน่ ทะเบียน อุ้ย บ้านไอ้ตึกถล่มแหม ข้อยนั่งข้อยนึกว่าข้อยสิเป็นลม ทีแรกข้อยนึกว่าเป็นลม ข้อยมือข้างหนึ่งข้อยก็จับที่นอน อีกมือข้างหนึ่งข้อยก็คว้าหายาดม ข้อยนึกว่าข้อยบ้านหมุน เฉยๆ อยู่ไม่มี โอ้ย ตึกถล่มแหม แต่หลานสาวตอนนี้ติดต่อบ่ได้ ข้อยใจคอบ่ดีอยู่ตอนนี้ โทรติดบ่มีไผรับ แต่หลานสาวที่เฮ็ดก่อสร้างหม่องตึกที่ติดกันน่ะ มันออกมากันแล้วล่ะ ตอนนั้นออกมากันแล้ว แต่ตอนนี้เขากำลังเช็คคนซอยกันอยู่ แต่ว่ากลุ่มของเขาน่ะคือทุกคนปลอดภัย พวกลูกหลานทุกคนปลอดภัย แต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งเนาะ ซอยกัน ซอยกันหา พวกหมู่กินอยู่นำกันเนาะ อยู่ซื่อแบบกำลังกินแบบว่า สมมุติว่าเฮากินข้าวเที่ยงกันอยู่จั่งซี้เนาะ พอกินข้าวเที่ยงแล้ว เขาไปเฮ็ดงานแล้ว เฮาบ่เห็นกันแล้วนะ โอ้ สภาพเนาะ สิคิดจั่งใดเนาะ หนักอยู่ เพราะว่าเฮานั่งกินข้าวนำกัน คุยกันจั่งซี้ พอถึงเวลาเฮ็ดงานทุกคนก็แยกย้ายไปหน้าที่เจ้าของแม่นบ่บัดนี้ เฮาก็บ่ฮู้ว่าครั้งมันเนาะ อุ๊ย ลุก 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 เฮ้ย เหลือหลานสาวผู้เดียวนี่ล่ะ ข้อยคันติดต่อกับหลานสาวผู้นี้ได้ ข้อยก็โล่งแล้วบัดนี้ อันนี้แล้วก็สิไคแน่ล่ะบัดนี้ ก็สิบ่เมื่อยแล้ว แต่ติดต่อกับหลานไม่ได้ตอนนี้ ไหวบ่ นั่งเป็นจั่งใด นอนหมุนๆ บ่ เฮาโยกๆ เฮาก็สิบ่ ทีแรกก็บ่ฮู้เนาะ เป็นลม เฮาไปคว้า จับที่นอนแล้วก็ไปคว้าหายาดม มาดมรอบแรกน่ะ พอรอบสองมา รอบสองมา จั่งเพิ่นฮู้ว่าเจ้าของแผ่นดินไหวอีกนะเดี๋ยวน่ะ พุ้น เขาโทรมาบอกพุ้น ว่าตึกไอ้ที่ไอ้ฝนเฮ็ดอยู่มันถล่มว่าซั่น เอ้า แผ่นดินไหวว่าซั่น เอ้า เฮาว่าจั่งซี้ มันลง พากันลงถ่ายลงกันอยู่ว่าซั่น แต่ตอนนี้น้องมันหาบ่ทันพ้อเดี๋ยวนี้ น้องโทรบ่ทันติดอยู่เดี๋ยวนี้ บอกให้พรไปหาอ้ายอยู่ เอาเบอร์โทรมา เอาเบอร์โทร โทรติดต่อลงได้ มันติดบ่ ขอให้ทุกคนปลอดภัยครับ เออ แม่ก็ภาวนาคนปลอดภัย เห็น เห็นมีอยู่นั่งทั้งตึก ตึกที่ว่าถล่มนั่นล่ะ ตึกที่ว่า 73 ชั้นนั่นล่ะ สงสัยจะเป็นเครนอยู่ข้างบนหรือเปล่า หัวก็โผล่มาเคิ่งเคิ่งเนาะ เขาว่ามันเป็นหยังอยู่ เศษเหล็กอยู่ทางข้างโตเขาเต็มเลย แต่ว่าเขากำลังเอาออกมาอยู่ กำลังซอย เครื่องซอยตัดนั่นแหละ เพราะว่าขาเขาถูกทับเนาะ แต่หัวเขาโผล่มาข้างบนอยู่ มันกะแดดเนาะ แต่ว่าผู้ใดปีนขึ้นไปติละบาด ตึกมันถล่มอยู่ตรงกลางเนาะ ขอบคุณนะคะ อาซอ สวัสดีครับ สวัสดีเลย โทรมันติดได้แต่บ่มีคนรับ บ่ เฮารู้แต่ว่าแฟนมันน่ะเฮ็ดงานไอ้ตัดผมแม่นบ่ ตัดผมมันเช่าตึกอยู่จั่งซี้นะ บาดนี้ แต่ว่ามันเฮ็ดงานโรงงาน มันเฮ็ดงานอิหยังแค่นั้นล่ะตอนนี้ หรือมันลืมโทรศัพท์บ่ หรือจั่งใด เฮาก็คิดว่ามันลืมโทรศัพท์ไว้บ่ หรือว่าเข้าบ้านบ่ทันได้ หรือว่ามันแล่นออกไปลืมเอาโทรศัพท์ไปหรือเปล่า ก็คิดไปแล้วในทางนั้นน่ะ แต่ตัวเองถิ่มกระเป๋าตังค์วางอยู่โต๊ะเฮ็ดงานนั่นแหม เป๋าตังค์ แต่มันบอกว่าบ่เป็นหยังดอก มีกล้อง มีกล้อง ตรงโต๊ะมีกล้องอันนี้อยู่ ไผเอาก็สิอันนี้อยู่ มีกล้องจับ แล้วเป๋าตังค์ แล่นไปเอาเป๋าตังค์ เดี๋ยวแล่นไปเอาเงิน แต่ว่าบัดนี้ผัวดึงกลับ ดึงแล้วให้แล่นลงไปข้างล่าง ติดดู 40 กว่าชั้น แล่นลงมานั่นน่ะ คือเฮาแบบว่า คือไฟไหม้แล้วหอบของบ่ฮู้จักหนักหั้นนะ แบบนั้น ความตกใจของคนเนาะ วิภารามก็ขนลงมาหลายในโรงพยาบาลวิภารามเนี่ย คนลงมาข้างล่าง มันสะเทือน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์เด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ทั่วกรุงเทพเลย แผ่นดินไหว แม่นอยู่ทั่วกรุงเทพเลย แต่ว่ามันจะเป็นจุดที่เป็นแฮงอยู่ ตอนนี้เขากำลังเฝ้าระวังสะพานอยู่ สะพานพระราม 2 เขาจะถล่ม แล้วก็แถวเขตไอ้จตุจักรบ่ แล้วก็พระราม 2 แหละเป็นหนัก มันจะมีจุดหนักจุดเบา แล้วมันสะเทือนเนาะ พอมันสะเทือน พอมันจะหมุนแล้วบาดน้ำมันก็ ตึกสูงๆ เนาะ สระว่ายน้ำอยู่ข้างบน ก็ถกออกมา กระจกปางปลายังแตกเลยอ่ะ โอ้ย ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามา ขออนุญาตลงเวทีก่อนเด้อจ้าเด้อ โทรติดต่อเขาอีกก่อน ข้อยโทรอยู่หมดมื้อจั่งใด๋ค่ะ จั่งสิฮู้ข่าวพุ้นดอก ข้อยจั่งสิได้นอนหลับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาช่องเต็งตองชาแนลนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจ้าเด้อ แคล้วคลาดปลอดภัยทุกคน